สวัสดีครับ จาก BJ Brothers นะครับ วันนี้สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทย ยังถือว่าดีเมื่อเทียบกับนานาชาตินะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ท่านผู้เป็นเจ้าของสถานที่ที่มีผู้ใช้บริการที่เป็นคนนอกมาในสถานที่ของท่านเยอะๆก็ยังคงต้องตั้งการ์ดป้องกันอยู่นะครับ ดังนั้นวันนี้ BJ เรามีเครื่องจ่ายเจลแอลกอฮอล์มาคุยกัน เรามาดูกันว่า มีอะไรพิเศษ ฟังก์ชันบางอย่างที่คุณยังไม่รู้หรือไม่ เรามาดูกันนะครับ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจากเราไปนะครับเป็นยี่ห้อโคแคร์นะครับ จะได้อะไรบ้างในกล่องเนาะก็จะมีส่วนของเครื่องจ่ายเจลแอลกอฮอล์นะครับ มีอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับ2แบบได้แก่ในส่วนของกาวสองหน้าเนี่ยในกรณีที่แปะติดกับกำแพงนะครับ แบบชั่วคราวนะครับ หากว่าการติดแบบถาวรก็จะมีตัวน็อตไว้ยึดติดกับผนังได้นะครับมาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับเราเอาตัวขาออกก่อนนะครับเจาะตรงนี้ก็หักออกป้ายออกข้างในนี้เราจะเห็นว่ามีกล่องนะครับกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในนะครับ เป็นแบบนี้เนาะนะครับสำหรับช่องนี้เป็นช่องสำหรับใส่ถ่านเราสามารถเปลี่ยนถ่านใส่ไปได้นะครับปึ๊บสอดถ่านแล้วปิดถ่านได้นะครับเราใช้งานเราก็ใส่ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะบอกให้กับท่านผู้ประกอบการได้ทราบคือตรงนี้นะครับ หัวของอุปกรณ์นะครับเราจะพบว่าหัวทั้งหมดเนี่ยมี3หัว3ประเภทนะครับนะครับอุปกรณ์ภายในนะครับเราจะพบว่า ตัวบรรจุเนี่ยเหมือนกัน แต่หัวเนี่ยจะแตกต่างกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ เหตุผลเพราะว่ามันสามารถบรรจุ ได้ 3 อย่าง สำหรับบรรจุเจล สำหรับเจลแอลกอฮอล์นะครับ หัวนี้สำหรับบรรจุ น้ำแอลกอฮอล์ หัวตัวนี้บรรจุ สบู่โฟมนะครับ ซึ่งความแตกต่างของมันคือ 2 ตัวนี้จะใช้หัวเดียวกัน แตกต่างตรงจุกที่บรรจุนี่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราต้องการบรรจุเป็นเจลเราก็ดึงจุกนี้ออกนะครับ หากเราต้องการบรรจุเป็นน้ำเราก็สวมจุกนี้เข้าไป จะพ่นเป็นสเปรย์น้ำออกมานะครับ ในขณะที่ส่วนที่เป็นสบู่โฟมนะครับ เราใช้วิธีการเปลี่ยนหมุนตรงนี้แทนนะครับ เปลี่ยนหมุนปุ๊บเราใส่เนี้ยมาใส่ตรงนี้แทน นะครับ นั่นหมายความว่า ซื้ออุปกรณ์ไปตัวเดียว เราจะมีเซตนี้ให้ นะครับ แต่ถ้าต้องการเพิ่มเป็นสบู่อีกอันหนึ่งก็แค่ซื้อหัวนี้เพิ่มเติมแค่หัวเดียวเท่านั้นเอง คุณลูกค้าก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ 3 ประเภทในการใช้งาน ตามความเหมาะสมของแต่ละสถานที่นะครับ เดี๋ยวสำหรับการติดตั้งเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละอันนะครับ สำหรับการใช้งานนั้นนะครับ step แรกเราก็ใส่ถ่านก่อนเนาะวิธีการใส่ถ่านก็แค่ จับปุ่ม 2 ปุ่มนี้ครับ กดแล้วดึงขึ้นมา แล้วก็ใส่ถ่านตาม ขั้วที่แจ้งมานะครับ ใส่ถ่านให้เรียบร้อยปึ๊บ จะมีปุ่มสีเขียวตรงนี้ขึ้นนะครับ จะสังเกตปุ่มสีเขียว นะครับ แล้วเราก็ใส่ ลงไป แต่ในการบรรจุครับ ไม่ว่าจะเป็นเจลน้ำหรือสบู่นะครับ ตรงนี้จะมี ที่ใส่ด้านบนนะครับ เราสามารถใส่เข้าไปนี้ได้ นะครับ ใส่แล้วก็ปิด นะครับ เวลาก็ปิดฝา นะครับ ปึ๊บ เอามาทดสอบการใช้งาน นี่ตัวแทนนะครับ ปึ๊บ มาแล้วครับ เห็นไหม ง่ายสะดวกนะครับ นี่เป็นเจลนะครับ ใช้งานง่ายสะดวก นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณลูกค้ายังไม่อยากให้มันออก สามารถกดปุ่มค้างเพื่อปิดปุ่มตรงนี้ได้ครับ ปิดสัญญาณได้ ไฟก็จะดับนะครับ ไฟดับปุ๊บ ก็จะไม่ออกละ ไม่มีอะไรออกมานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ กับ แอลกอฮอล์ แล้วก็โฟมล้างมือกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อน เจล นะครับ ลองกับแอลกอฮอล์ น้ำนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดสัญญาณ ปึ๊บ นะครับ ก็จะมี น้ำออกมานะครับ เป็นแอลกอฮอล์น้ำเนาะ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น โฟมล้างมือ อันนี้เป็นโฟมล้างมือนะครับ ไม่ใช่สบู่เลย ไม่ใช่สบู่เหลวนะครับ เป็นโฟมล้างมือนะครับ เราก็ใส่ไป ปึ๊บ นะครับก็เป็นโฟมล้างมือ เนาะ นุ่มเลยนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าท่านใด ไม่มีความประสงค์ที่จะติดตั้งตัวเครื่องจ่ายเจลแอลกอฮอล์ไว้กับผนังนะครับ เพราะไม่ต้องการเจาะหรือไม่ต้องการให้ผนังเราเสียหายนะครับ ทาง BJ เรามีเสา ขายด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งการติดตั้งก็ไม่ยากอะไรนะครับ เราจะแยกของเป็น2ชิ้น วิธีการติดตั้งก็คือเราจะหมุน ฐานต่อจากเสาเข้าด้วยกันโดยการใช้เกลียวนะครับ ก็จะออกมารูปทรงที่ได้ นะครับ เราสามารถใช้ น็อตนะครับ นี่จะมีน็อตให้นะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ แล้วก็ใส่ส่วนด้านหลัง นะครับ ก็ใส่ เจล ไปต้องปิด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ที่สำคัญนะครับในส่วนของ ตรงส่วนนี้เป็นพื้นที่ว่างทาง BJ มีบริการในส่วนของการทำโลโก้ ของแต่ละสถานที่ติดไว้ด้วยนะครับผม หากสนใจสินค้า ติดต่อสอบถามมาที่ BJ ได้นะครับขอบคุณมากครับ